たんだ。
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Eto Channel นะครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะมาทำคลิป แล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมีแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับ ก็
気持ちのいい。
ขออภัยด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแนะสอน เรียกว่ามีแนวทางแนวทางปั่นปั่นตัวแล้วกัน คือเห็นเขาทำมาหลายคลิปแล้วก็
すっごい強いウマ娘
ของผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกแบบหนึ่งคือ
と超えられる。
ผมก็จะมาสอนตัวละครชื่อว่าเทโอนะครับเทโอของกาชาปอง ของอันนี้นะครับ เป็นเทโอที่เรียกว่าปั่นยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอ หนึ่งนะครับ เทโอตัวนี้ stat ของผมที่ทำมานะครับ ที่สูงสุดนะ คือ B บวกนะครับ จบจบทุกอย่างนะครับ ก็เรียกว่าแต้มขึ้นเป็นสาม แต้มขึ้นจะเป็นสามแสนนะครับสามแสนสอง สองหมื่นนะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้ปั่นได้เต็มที่ตอน คืออันนี้คืออัดต่อจากไลฟ์สดนะครับ ก็คือจบไลฟ์ผมก็มาอ่านให้ดูเลย อ่า stat แรกๆนะของเทโอตัวนี้ ผมขอเน้นเป็นเรียกว่าเน้นด้าน เน้นด้าน speed นะครับ น้องก็มี speed แล้วอ่ะ คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ผมผมเป็นสุ่มเอานะ เรียกว่าการสุ่มเอา มันได้ stat ของ speed มาด้วย แล้วก็อันนี้คือ stat ของ ของความรู้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็น stat อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วเนาะ อ่ะ เรื่องของการ์ดก่อนเลยนะครับ การ์ด support นะครับ ผมเน้นเป็นการ์ด support หนึ่งอย่างนะครับ เป็นการ์ด support อันนี้ แล้วก็จะเป็น speed สองกล้ามหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ความรู้หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวใจหนึ่ง ก็ stage แรกนะครับ ผมจบยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ก็คืออันแรกนะครับเป็น ผมได้ที่หนึ่ง เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆจน จนมาเจอ ด่าน จี วัน อันนี้นะครับ จี วัน อันนี้ จี วัน อันนี้เรียกว่าเป็น เป็นด่านฝนตก ด่านอันนี้จะเจอแม็กควีนครับแม็กควีน แม็กควีนจะเราจะเป็น story ที่เราต้องสู้กับแม็กควีน คือด่านนี้จะมีแม็กควีนเราจะแพ้ทางนะครับ คือ ด่านนี้มันจะเป็นด่านของทางไกลนะครับ ทางไกลนี่เน้นแนะนำคือ ด้าน stamina นะครับ stamina ของเราต้อง มีประมาณ สามร้อย สามร้อย เป็นหลัก สามร้อย เป็นหลักนะครับ แล้วก็มันจะ ด่านไกลจะมี ก็คือน้องก็เจอทางไกลนะครับ น้องก็เจอทางไกล น้องจะแพ้ทางทางไกลมาก แต่เราสามารถเร่งเร่งทางนี้ได้ โดยการอัพ stamina ให้สูงขึ้น อ่า ทีนี้ผมก็ที่หนึ่งเรื่อยๆนะครับ ที่หนึ่งไปเรื่อยๆเลย มีแค่แพ้ด่านเดียวนะครับ ก็ ก็คือ stamina ไม่พอนะครับ ช่วงแรกๆผมจะแนะนำคืออัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพไปเรื่อยๆจน เออคืออัพ speed หรือกล้ามก็ได้ครับ คือสองหลักก็คือ ค่าวิ่งกับค่า ค่า power เอ้ยไม่ใช่ค่าค่าของกล้ามนะครับ มันต้อง เท่าเทียมกันนะ มันถึงจะ ดีขึ้นนะครับ มันจะได้ แล้วส่วนอ่าน้องจะน้องจะเป็น คนที่อ่าชอบสนามหญ้าครับ คือถนัดสนามหญ้าเท่านั้น ถนัดสนามหญ้านะครับ แล้วก็ ส่วนระยะทางน้องจะได้ระยะทางของ กลางนะครับ ระยะประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ขึ้นไป แล้วก็มี สามพัน มาด้วย แต่ สามพัน ได้ B ก็อันนี้ก็ ไล่เก็บกันนะครับ ก็เป็นเรียกว่าน้องตัวนี้ น้องตัวนี้ก็จะเน้นด้าน ด้านประมาณนี้ครับ ด้านวิ่ง หัวใจกล้าม แล้วก็ skill นี่อ่า skill นี่ผมแนะนำว่า ถ้าใคร แบบว่า skill ประมาณ ห้าร้อย นี่มันจะ มันจะง่ายกว่าการไปเจอ URA นะครับ เพราะ URA น้องปล่อย skill ไม่ได้นี่ก็แตกเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ คือมันจะมีรอบหนึ่งที่ผม แตกรอบหนึ่งมันเป็นอะไรไม่รู้ แต่ผมก็ชนะได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน ส่วนสนามครับ ส่วนที่ผมเป็นวิ่งนำนะครับ วิ่งนำนี้คือน้องจะถนัดมากสุด ใครที่สามารถเอาวิ่งแทรกเป็น A ได้นี่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะการ support ของสายวิ่งแทรกก็จะมีใบเดียวนะครับ ก็จะมีสายนี้ครับเลยเล่นสายผสมก็ได้ ถ้าถ้าไหวนะครับ ก็หลักๆก็คือ ผมจะเก็บเป็นเอาง่ายนะครับ ทุกคนอ่าผมจะเก็บเป็นแบบ อ่า เดี๋ยวนะ
お、トレーニングか？人生とは。
เดี๋ยว ขอคิดกัน มันจะมีอันนึงนะครับ
歴代記録点を更新し、
เดี๋ยวว่า เดี๋ยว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 
帝王を目指して
ดูก่อนอ่า
頑張ろうね。
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ จะมีอันหนึ่งที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอัน
これからもよろしくね。
อ่ะ เอาง่ายๆนะครับ อ่า เอาง่ายน้องตัวนี้ ผมแนะนำให้เก็บ จี วัน ครับ ด่าน จี วัน ที่เป็นสนามน้องถนัดนะ สนามกลางอะครับ เก็บ จี วัน ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า จี วัน ที่ผมจะแนะนำ จี วัน ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็เป็น จี วัน ของฤดูกาลนะครับ ตามนี้นะครับที่ผมจะแนะนำ อ่า จี วัน วันที่หนึ่งนะครับ เดือนแรกให้ เดือนแรกแบบเดือนแรกให้ลงวันที่สิบสองนะครับ สิบสองนะครับ เดือนแรกสิบสองของสนาม สนาม ที่เป็น วันที่หนึ่งเดือนสองจะเป็นโลอ่า มันจะเป็น background สีดำนะครับ background สีดำมีโลโก้นะครับ คือสนามชื่อนี้นะ ให้ลงสนามนี้เสร็จปุ๊บ เรา เราเข้ารอบ เราไปเรื่อยๆ อ่ะ มาเจอวันที่หกนะครับ วันที่หกแนะนำเป็น เดือนสอง เดือนสองใช่ไหม เข้าวันที่หกครับ เข้าวันที่หกเสร็จ อ่ะ วันที่หกเสร็จใช่ไหม มันจะ มันจะมีด่าน เป็นด่านกุหลาบครับ เป็นการแข่งกุหลาบ เป็นด่านโลโก้กุหลาบนะครับ ลงไปเสร็จปุ๊บ ต่อมาแล้วก็เล่น เล่น quest ไปเรื่อยๆ อ่ะ จนจะไปถึงเดือนสิบเอ็ดนะครับ เดือนสิบเอ็ด ผมแนะนำให้ลง โลโก้ background สีม่วง เป็นการเก็บแต้มครับ คือเก็บพวกนี้ทำได้อะไรครับ คือได้ skill นะครับ ได้ stat ของน้องมานะครับ คือ น้องจะได้เวลถ้าไม่ตายนะครับ มันเป็นดีมาก ของนะครับ อ่า ลงไปเรื่อยๆครับ จี วัน ไปเรื่อยๆนะครับ ไป เรื่อยๆ อ่ะ นี่คือที่ผมแนะนำเป็น จี วัน นะ อ่า เรื่อง skill นะครับ skill ของน้องที่ผมไปอัพมานะครับ skill skill กล้าม skill กล้ามอันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ skill กล้ามอันนี้จะ ถ้าเราไปเจอด่าน ด่านที่ชื่อโลโก้อันนี้นะครับ มันจะทำให้ ค่าของกล้ามน้อง เพิ่มเล็กน้อยนะครับ เป็นการที่ให้น้องมีกล้าม มี power อ่ะ คิดว่ามีอันนี้เยอะสุด มาให้น้องวิ่ง วิ่งไม่เหนื่อย วิ่งได้กล้ามขาได้เยอะสุดแบบ น้องวิ่งไปเต็มที่เลย นะครับ skill ต่อไปครับ skill นี้ skill นี้จะเป็นการของคุณแม่นะครับ การคุณแม่คือการหัวใจนะครับ คือการหัวใจอันนี้ การหัวใจอันนี้นะครับ เป็นการหัวใจอันนี้ อันที่ผมชี้ นี่คือ skill ของแม่นะครับ skill ของคุณแม่ตัวนี้ skill แม่นะครับ เป็น skill ที่ดีเป็นประโยชน์นะครับ ก็มันจะเพิ่ม อ่า skill นี้ จะเพิ่มค่าความอึดให้ ให้ตัวละครเรานะครับ ถามว่าความอึดนี้มีประโยชน์ไหมก็มีนะครับ คือทำให้ skill เรา ความอึด มันใช้ในตอน ที่เราเจอเข้ามุมโดย รูในรูในนะครับ รูในมันจะทำให้ skill นี้ติด ง่ายลงนะครับ ก็จะมีขั้นหนึ่งขั้นสองให้เราอัพนะครับ อ่ะ skill ต่อไปครับ skill นี้ skill นี้เอาไว้ ตอนเราใกล้ถึงเส้นชัยเส้นชัย เราจะพุ่งตัวเข้าเส้นชัยอย่างเร็ว มันเป็น skill เอาไว้พุ่งนะครับ เป็นเพิ่มความเร็วตอนพุ่งเข้าเส้นชัยเล็กน้อยนะครับ เป็น skill ที่ดีมากที่สระอัพนะครับ อ่า skill ต่อไปนะครับ เป็น skill ของทางวิ่งนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ อ่า ผมได้มาจาก การ์ดใบหนึ่ง แต่ผมจำไม่ได้ แต่ มันจะมีประโยชน์มากถ้าคุณอัพใบนั้น เป็น skill ที่ควร ควรหานะครับ ควร ควร อัพด้วยครับ มันจะเพิ่ม คือ skill นี้ถ้าเราอยู่ในแผนวิ่งนำ มันจะเป็นลดความเหนื่อยตอนกลางเกมนะครับ คือความเหนื่อยของเราจะ ตัวน้องเทโอเราอ่ะมันจะเหนื่อยน้อยลงนะครับ เหนื่อยตอนต้นเกมด้วย เอ๊ะเหนื่อยตอนกลางเกมนะครับ skill ต่อไปครับ skill ต่อไป อันนี้ผมว่า skill นี้ทุกคนควรมีนะครับ เป็น skill น้อง อ่า skill นี้เขาบอกว่า skill นี้จะเป็น skill ที่ ในโค้งสุดท้ายของเราครับ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะวิ่งออกจากโค้ง มันใช้จะแผงวิ่งนำนะครับ skill นี้ ก็คือเอาง่ายๆเปรียบเทียบ มันจะมีม้าตัวหนึ่งอยู่หน้าเราใช่ไหม ขวางเรา เราวิ่ง เราวิ่งออกครับ วิ่งออกจากโค้งนั้น แล้วก็วิ่งเข้าหน้าเลย เป็น skill ที่มีมีเอาไว้ในการหลบตัวข้างหน้าเรานะครับ อ่า skill ต่อไป skill นี้ อ่า skill นี้ผมอัพมาเฉยๆ มันเป็น skill เศษๆนะครับ เป็น skill สนาม ด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็น skill skill สนามเหมือนกันนะครับ ก็ skill ของวิ่งนำก็ไปอัพ ตลอด อ่า ก็หมดประมาณนี้ของของเทโอนะครับ หลักๆก็เน้นเป็น ก็ต้นเกมต้นเกมก็ให้เอาเป็นแบบ stat ของวิ่ง E ก็ได้ อ่ะ E บวกก็ได้หรือ เน้นให้ให้สมการกันก็ได้สมดุลกันก็ได้ก็คือ ให้มันไม่มีอะไรที่เป็น F F บวกก็ได้เอา F บวกเกือบหมดก็ได้ก็ดีเหมือนกัน ก็รู้แล้วแต่อีเวนต์ด้วยนะครับอีเวนต์นะครับ น้องตัวนี้ อ่าถ้าดูแลไม่ดีๆ น้องจะ เศร้าบ่อยๆหน่อยนะครับ ก็เรียกว่าอันตราย พอสมควรนะ ก็ประมาณนี้คลิปวันนี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บายครับผมก็แนะนำประมาณนี้ สำหรับใครที่รอผมดูไลฟ์เกมม้าได้ทุกวันนะครับประมาณ
じゃあ勝負を申し込まれた
ผมจะเว้นเกมม้าประมาณหนึ่งวันต่อครั้งนะครับ
この子に
อ่านทีก็
集めてほしいな。
วันนั้นไม่ได้มาก็จะมาชดเชยวันอื่นนะครับ ก็ขยันหน่อยนะครับขยันหน่อย ใครที่เปิดได้ก็ พยายามให้น้องจบนะครับ URA Final นะครับ คือผมก็จบ URA Final แหละครับ ตอนแรกผมเล่นการ์ดไปหนึ่ง ก็คืออ่ะให้ดู stat อันเก่านะครับ stat อันเก่าที่ผมเล่นเกือบจบนะ เกือบจบเลยนะครับ ก็จะเป็นของ B B สูงสุดนะครับ B สูงสุดของน้อง คืออันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้มันเวลสี่แล้ว แต่ skill ไม่ค่อยคงที่นะครับ ก็เรียกว่าแตก แตกตรง URA Final ครับ ก็คือผมเอาก้ามาหนึ่งนะครับ ก้าใบนี้ก็ skill ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ผมเอา skill ดีๆมาเล่นดีกว่า อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าตกต่ำมากเลย ก็มีการได้ที่สอง อันล่างส่วนนี้ได้ที่สี่ สาม แล้วก็ห้านะครับ ก็ตกไปเรื่อยๆ แล้วมาเจอ URA Final นี่ก็ชิบหายครับ วี เจ ที่แปดครับ คือค่าของ ค่าของกล้ามผมไม่พอครับ แล้วก็ค่าของ skill ไม่พอด้วยนะครับ ก็แตกนะครับผม แตกอย่างเดียวนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีอีกอันหนึ่งที่ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันไหนผมอยากทำคลิปเกมนี้อีกก็จะทำเพิ่มให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมอาจจะมีตัวอื่นมาให้แนะนำอีกนะครับ ที่ผมปั่นมาที่ได้ B บวกนะ ไม่เอา B ธรรมดานะครับ B บวกพอนะครับ <laughs> B บวกพอนะครับ อ่ะ ก็จบประมาณนี้ครับ คลิปแบบนี้ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บายครับผม
トレーニングか？